ยืนเฮ็ดหน้าเซเว อ้ายถูกเทเพราะเขาบ่มัก อกหักมาทุกที จนอ้ายนี้เบิดทางสิบืน ถูกตัดสินให้เป็นคนผิด จนชีวิตเบิดแฮงสิฟื้น ได้แต่ยืนแน
นกเจ้าปัด
มเบิ่งคือจั่งคนบ้า เร็วกว่านี้หน่อยอาจารย์
อืม
ถูกกล่าวหาเป็นคนบ่ดี ว่าชาตินี้บ่ขอพบเจอ ฟังจนน้ำตาไหลเอ่อ ก็เพราะเธอว่าตัวปัญหา เขาก็เลยบ่หันมาหัวซา อ้ายบินทลาเซินลงกับที่ ใจดวงนี้มันต้องแตกสลาย ฮักแปรตาย อ้ายก็เอาเขาบ่ได้ อ้ายชั่วหลาย เบิดแฮงสิบืน เปรียบโตอ้ายคือจั่งนกแสก มันแปลกที่คนบ่มัก อ้ายเลยเสียหลัก มักไผมีแต่ผิดหวัง เขาตราหน้าเป็นตัวบ่ดี เป็นนกผีมีแต่คนสั่ง บ่คือนกเจ้าเด้อนาง แต่มันก็มีหัวใจ
โอ้อย่าไปขึ้นนกเจ้าเถอะมันบินเกยเกินนี้
อืม
ซึ่งเนาะ
ยิ่งไกลก็ยิ่งเจ็บช้ำ
เนาะ
ถูกคำถามครอบงำหัวใจ เหตุผลที่มันเจ็บหลาย อ้ายต้องกลายเป็นคนผิดหวัง เหมือนถูกขังในกรง ตลอดชีวิตรอวันประหาร โทษทันที่หาเหตุผลบ่ได้ ฮักแปรตาย อ้ายก็เอาเขาบ่ได้ อ้ายชั่วหลาย เบิดแฮงสิบืน เปรียบโตอ้ายคือจังนกแสกมันแปลกที่คนบ่มัก อ้ายเลยเสียหลัก มักไผมีแต่ผิดหวัง เขาตราหน้าเป็นตัวบ่ดี เป็นนกผีมีแต่คนสั่ง บ่คือนกเจ้าเด้อนางแต่มันก็มีหัวใจ บ่คือนกเจ้าเด้อนาง แต่มันก็มีหัวใจ
โอ้สวดๆนะพี่น้องสวดๆสุดยอดสุดยอด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<coughs> อย่าไปคือมันถอนนกเจ้านั่น มันบ่ดีโอ้ยมันบินเจอเจิดหนีเนาะ
ได้ปะ มันเป็นเพลง
มันเปรียบเปยนะครับพี่น้องเพลงฟังแล้วฟังแล้วเมื่อกี้นี่มันเป็นเพลงเปรียบเปย
อืม เขากับชีวิตนกแสกบ่
แมนแมนอ่าเข้าตาหนาว่าเขาเป็นนกผี
อืม
เป็นนกบ่ดี
ทั้งๆที่มันก็เป็นแค่นก
มันก็เป็นแค่นกแต่ว่า คนเอาไปคิดมาก
แม่นคนไปใส่ตาบาป
ใส่ตาบาปมันว่าเป็นนกบ่ดี
ก็เปรียบเสมือน
คน
เราฮักไผแล้วก็ เขาบ่มักเขารังเกียจ
อ๋อเปรียบเปรียบใส่ใส่ความฮักกับใครวะ
แม่น
ใครว่าเฮาเฮากับคนคือกันแต่ว่าเป็นหยังคือ คือแบบว่าเขามาหาว่าเฮาจนเขาหาว่าเฮาบ่ดี
คือมักไผก็ อืมแม่นแม่นแม่น
หาว่าเฮาบ่สมกับเขาจังซี่บ่
ก็เขาก็รังเกียจไปมักเขาเขาบ่มัก
บ่ เขารังเกียจเฮา
พ่อแม่เขาก็รังเกียจแม่นบ่
อืม พ่อแม่เขาก็รังเกียจ อืม คือคืออยู่อ้ายคืออยู่ผมว่าคืออยู่
ก็คือ หาเหตุผลบ่ได้
มาสเตอร์เลย ตัดมาสเตอร์เลย
เดี๋ยวให้
พี่น้องเพิ่นเม่นมาพี่น้อง พี่น้องครับอ้ายไส้ผม เพลงเพลงนี้เป็นจังไดพี่น้องว่านะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมลอง
ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจะทำอะไรเดี๋ยวถ้าแบบว่าจะเฮ็ด อ่าเป็นมาสเตอร์นั่นนี่ผมก็มี
ทีมงาน
อ่าคนที่ทีมงานที่รู้จักอยู่
แม่นบ่ แต่ว่า
เนาะ
ปัญหาคือแบบว่า
เงินนั่นน่ะเอาไปเอา
ปัญหาคือเรื่องเงิน <laughs> แต่คือจั่งอยากได้ความจริงไงอยากบ่บ่ต้อง
เอาถ้าพี่น้องบอก ถ้าพี่น้องบอกว่า มันมันเป็นจังไดก็บอกว่าตรงๆซะ
คันว่าคันว่าม่วนสิสานต่อ
อีสานต่อนะ
คันว่าบ่ บ่ม่วน
อันนี้เป็นไก่ซื่อซะ
แม่นเป็นไกด์ซื่อ
โอ้แสดงว่าเตรียมมาหลายมื้อเลยเพลงนี้
เพราะ โอ๊ยก็โทร
ตั้งใจมาเลยแม่นบ่
โทรหาเก่งเก่งอยู่ไสหำ
เออ
อยู่กรุงเทพครับโอ๊ยยามใดสิมาบ้านน้ออ้ายสิ เอาเพลงมานำเสนอ อา
อืม
ก็
เราจะมาโดยตนเองนะเราบ่ได้ส่งมา
อยากมาด้วยตัวเองบ่อยาก บ่อยาก
อื
บ่อยากคุยผ่าน
มดีดีอ้าย
ก็เลย
ฟังมื้อเว้นเราบ่ได้บอกเด้มื้อเว้นเรา ร้องเพลงให้ฟัง ผมก็มักอะล่ะเสียงเราผมก็มัก
<chuckles>
ร้องเพลงอ่าเงือกทองเงือกทองกับทิดไข่ทิดไข่ เป็นจังไดล่ะ
ทิดไข่
จวดบ่
ทิดไข่ไปแล้วไปแล้ว <laughs>
ทิดไข่นั่งนั่งพิงไฟล่ะพี่น้องนั่งเว้ากับกองไฟล่ะทิดไข่
จักหน่อยก็คุยกับตุลาต้นไทรข้างหลัง <chuckles>
สายเขียวสายเขียวสายเขียวนะครับพี่น้อง มันแต่ว่ามันคือมีแต่นกใช่เหรอเนาะช่วงนี้หากินน้ำนกในห้องขันขายไม่ขายมันนกมานี่เขาเสียได้แหละ ฮะ
<laughs> ก็หากินนำนกล่ะช่วงนี้เห็น เห็น
ไม่เป็นไรนกนกมีพวกเรานี่แหละหากินได้คนอื่นหา
แม่นมันก็กลุ่มเรานี่ล่ะที่ร้องกัน
ผมห้องเออ
หาจุด จุดเด่นจุดขายให้เจ้าของ
อืมแม่นครับ หาจุดเด่นจุดขายเจ้าของมีแต่นกนะพี่น้องเอ้ยสิการจ้างงานก็จ้างงานนกเด้อพี่น้องเด้อ จ้างงานอ่าช่วงนี้มันก็โควิดนะครับบ่เฮ็ดหยังก็บ่ได้
ขอ ขอให้พี่น้อง
อ่า
เม้น เม้นมาบอกแหน่ ผู้ใดเบิ่งก็ ก็ ก็ลองเม้นมาบอกแหน่ครับ ผมสิได้
เมมคอมเมนต์
อา ผมสิได้พิจารณา
เมม เมมมันเมมปากแล้วนี่ คันเมม
อา คอมเมนต์นั่นล่ะ <chuckles> ผมสิได้พิจารณาเพลง
คอมเมนต์ก็ว่านะครับ นะครับอ้ามื้อนี้มื้อนี้นอนพักนี่ก่อนเดี๋ยวซองนุฮีมาเดี๋ยว เพิ่นหาซื้อนั่นนี่มากิน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ซองนุฮีเบิ่ง นะครับอ่าอันนี้ช่องน้อยๆนะครับผมช่องเก่งสยามนะครับพี่น้องครับหาหมื่นซับแล้วนะครับพี่น้องก็ใส่กำลังพี่น้องนี่ล่ะ เอฟ ซี นักอยู่ได้เพราะ เอฟ ซี ได้ไอ้
แม่นแม่นๆ
นักร้องที่อยู่ได้กันย้อน เอฟ ซี นะครับผม เอฟ ซี อยู่ได้เพื่อความสุขเพื่อความสุขของเขาที่เขาสั่งให้เขาไปเขาต้องเฮ็ดให้เขามีความสุขที่สุดนะครับผมผมก็เฮ็ดได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยกันความสุขด้วยเสียงเพลงจะสิเอาหยังไปเฮ็ดแม่นบ่ล่ะสินั่งกินข้าวคือเขาก็บ่แม่นผมเป็นคนกินข้าวบ่แซ่บนะสิไปนั่งกินข้าวคือบ่าวเฒ่าก็บ่แม่นเนาะ
<chuckles> เออ
คอนเทนต์เฮามันก็มีแต่เพลงแม่นบ่ล่ะนะครับพี่น้อง
เราเดินสายนี้เราก็ต้องเอานี่ล่ะ
พี่น้องอยู่ทางไกลก็ ขอให้ดูแลสุขภาพนะครับผมลำลำรวยๆสู้ผู้สุขคนนะครับผมใครรวยแล้วยิ่งรวยกว่าเดิมนะครับใครที่ยังไม่รวยก็ขอให้รวยในปีนี้นะครับผมขอให้ผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยดีนะครับพี่น้องอยู่ทางประเทศก็คือกันเด้อดูแลเจ้าของนะครับผมอย่าหาแต่เงินหลายเพราะว่าต้องเบิ่งสุขภาพเจ้าของนำแน่นะครับบ่แม่นว่าจะหาเงินมารักษาเจ้าของบ่แม่นว่าหาเงินมาทั้งชีวิตเพื่อมาจ่ายค่าโรงพยาบาลก็บ่แม่นแม่นบ่ได้ต้องรักษาสุขภาพเจ้าของบ้างนะครับผม ใส่เงินให้อ่าพอประมาณนะครับผมเฮาก็ ใครเคยทุกข์เคยยากมากก็อ่าคือว่าหั่นคนเฮามันก็ต้องผ่านจุดจุดจุดที่ลำบากมาก่อนอยู่แล้ว
โทรผ่านมายัง
ผมโอ้ตอนนี้ผมกำลังวิกฤตอยู่แต่ว่า
<laughs> บ่ว่าแต่โทรผ่านมาแล้ว
เอาเอาไอ้ไอ้ไส้
บ่ได้แท้ <chuckles>
เดี๋ยวผมเดี๋ยวอ่าจริงๆแล้วจะมาถนัด อ่า
เพื่อชีวิต
ชีวิตแต่ว่าจะมาลองอินดี้คือเลยแต่ว่าถ้าจะลองลูกทุ่ง
ฝึก
ลูกทุ่งอีสานอีหลีอ่ะมันก็
อ้ายฝึก
มันก็มันก็ยังตะกักตะกักแต่ว่าจะมาลองอินดี้เมื่อกี้นี่เพลงนกแสกนี่อินดี้เลย
ได้ได้อยู่แม่นบ่
ได้อยู่
ได้อยู่แม่นบ่
บ่ดีเลยผมว่าผมมักโอเคครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับทุกการติดตามครับขอบคุณครับผม
สวัสดี